ลูกศิษย์ใหม่
ฮวงจุ้ยเที่ยงวันสวัสดีค่ะ วัน
สวัสดี
สวัสดีครับ
นี้ลูกศิษย์ใหม่นะเชิญท่านอาจารย์มาตรวจที่ดินเพื่อที่จะสร้างบ้านเหรอ
ครับ อืม อืม อืม
ใช่ครับ
แล้วเขารู้จักอาจารย์ได้ยังไง
น่าจะดู YouTube Facebook
ใน Facebook อ่า
ช่วงนี้คือคือคนเนี่ยมันมีมันมีประเด็นในตาโตคือถ้าไม่มีปัญหา
อ๋อ
ก็กำลังจะสร้างครอบครัวใหม่กำลังจะปลูกบ้านเนี่ยก็จะต้องหาความรู้ทางฮวงจุ้ยแล้ว
อ๋อ
อ่า
หรือแบบเนี้ยคือเขาเรียกทางลัดไง
เพจอาจารย์ก็เลยจะกระเด้งขึ้นไปให้เขาจองมาตรวจเงี้ย
คือ เออ เขาก็ เขาก็จะเสิร์ชหาฮวงจุ้ยอะไรเกี่ยวฮวงจุ้ยแล้วมันก็จะ
อ๋ อ
ใช่
บังเอิญเขาก็มาพิจารณาเลือกว่าของคนไหนน่าสนใจใช่ไหมแล้วเขา
ค่ะ
ครับ
ก็เลือกเอา
อ่า
อืม
แต่บังเอิญเขาไม่ศึกษาของเราดีพอไง
<laughs>
เขาคิดว่าแม่งยังไงเชิญมากูได้บ้านแน่เลยอะไรเงี้ยนะมุดถ้าเรามาเรามาตรวจแล้วเนี่ย
เออ
โดยปกติถ้าอาจารย์จะดูสภาพแวดล้อมก่อนถ้าสภาพแวดล้อมมันไม่ผ่านเนี่ย แล้วคุณยังไม่ได้เริ่มต้นเนี่ยอาจารย์ไม่ให้สร้างหรอก
อืม
นะในโดยเฉพาะในยุคเก้าเนี่ยเป็นยุคที่สร้างบ้านแล้วไม่ได้เลย นะ ถ้าบ้านดี ดาวก็ไม่ดี
ใช่
อืมเพราะฉะนั้น โอกาสที่ให้สร้างบ้านได้ในยุคเก้า
น้อยมาก
น้อยมากยกเว้นคุณมีพลังพิเศษคุณมี องค์ประกอบอย่างอื่นเพิ่มเติมมาแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะได้รับการพิจารณาว่าสามารถจะแก้ไขได้บ้างดีกว่าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็
ครับ อืม
เหมือนหมอพอเห็นตรวจว่ามันเป็นมะเร็งเงี้ยจะบอกเราหรือว่ามันไม่เป็นมะเร็งหรอกมึงแค่ปวดหัว
อืม
มันก็ผิดจรรยาบรรณนะอาจารย์ก็บอกแล้วว่าอาจารย์ก็โกหกไม่ได้ ถ้ามันไม่ดีอาจารย์ก็ต้องบอกไม่ดี
ครับ
แต่ว่านะ เจ้าบ้านต้องเป็นคนตัดสินใจนะไม่ใช่อาจารย์เป็นคนตัดสินใจให้ว่า สร้างหรือไม่สร้างเพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์วินิจฉัยแล้ว คุณก็ต้องไปคุยกันต่อว่า จะเอายังไง
จะเอายังไง
นะส่วนที่ตรงเนี้ยที่มันมีปัญหาคือข้างหลังบ้านนั้นน่ะ
อืม
มันเป็นร้องล้างรถมั้ง
เอ่อตลอ
เนอะเห็นไหม
ตรวจ
ตรวจสภาพรถ
ตรวจสภาพรถเพราะฉะนั้นมันก็จะมีสภาพเป็นเป็นโพรงโล่งๆนี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าตรงที่เขาจอดรถน่ะอีกหน่อยเขาทำรั้วบ้านมันก็จะเป็นรูโบ
อืม
อันนั้นก็เป็นหลังโล่งอย่างหนึ่ง
ครับ
อืม
นะ แล้วก็ด้านข้างนี้มีสภาพที่เป็นโรงเรียนนะเขาสอนศิลปะป้องกันตัว
ครับ
ใช่เหรอ
แต่ว่าเออเนี่ยสังกะสีนั่นน่ะ
ใช่ใช่ แล้วก็มี
เนี่ย
มีห้องน้ำมีโถ
เนี่ย
โอ้โห
น้ำ อ่า
สบายใจ
สบายใจเลย
ซึ่งเราไปเปลี่ยนเขาไม่
เป็น
ก็ไม่
ได้
ใช
ได้
ไปให้เขารื้อออกไปได้
่ ถูกต้อง
ใช่
อ่ะ
แล้วมันอยู่ฝั่งมังกร
อ่า
มังกรกลัวอะไรมังกรกลัวเหม็น
อ่า
อืม
เออ
อ่าแล้วถ้าเป็นส้วมอย่างเงี้ยแล้วมันมีกลิ่นฉี่มาเนี่ยมังกรก็เสียหายแล้ว
ครับ
อืมอืม
อ่ะแล้วหนักสุดก็คือหน้าบ้าน อันเนี้ยเราไม่รู้เป็นอะไร
มันมันเหมือนเหมือน อาสมปะ
เอาไปแล้วแต่มันพูดยากอ่ะ
อ่า สถานพิสถานประกอบพิธีกรรม
คือ เอออ่ะแล้วนั้นความเชื่อของเขาเราเราไม่ไม่พาดพิงแต่ว่าหน้าบ้านมันเป็นพื้นที่ที่เราควรจะให้มันเป็นหยาง
ใช่ ใช่
นะฉะนั้นพวกพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้มันเป็นไฟหยิน
ครับ
อ่ามันไม่ควรจะอยู่หน้าบ้าน
ใช่
อ่ามันจะทำให้ให้ให้เสีย อืมอันนี้ก็คือข้อเสียของพื้นที่ตรงนี้
ครับ
นะอันนี้โดยค่อนข้างแล้วก็ส่วนด้านเสือนี่น่าจะเป็นร้านอาหาร
ก็รกอยู่
รกด้วย
ยัง
เป็นร้าน
แล้วมีเ
รกอยู่
อาหารเป็นร้านอาหาร
ป็นร้านอาหารด้วย
ใช่
ก็เป็นเสือไฟ
เสือไฟแล้วมีกลิ่นกับข้าว
ก็ก็เป็นไฟอีก ใช่
อ่ะ
ถ้าเกิดเขาเขาควบคุมครัวไม่ดีเขาปล่อยควันอาหารมาก็เสียหาย
อืม
อันนี้เขาเรียกสภาพแวดล้อมอ่าส่วนอันนั้นก็ตามสไตล์ที่เรารู้จัก เหมือนเป็น
ซุ้มของ
ซุ้มโค้งเป็นหลุมๆด้วยนะแล้วเป็นหินอย่างเงี้ย
อ่าใช่
โอ้
เนี่ย นะเหมือนเป็นช่องเก็บกันเออมันก็ไม่ไม่ดี
อะ ค่ะ
เออ
นั้นโดยรวมแล้วพอสภาพแวดล้อมมันไม่ผ่านอาจารย์เขาก็ แนะนำว่าไม่ให้สร้างนะครับ
อืม
ก็โชคดีที่เขายังไม่ซื้อ
ใช่
แต่เขาก็เชื่อนะเมื่อกี้เท่าที่ฟัง
อ่า
ก็ยังดีไงเขาเขายังไม่ได้ซื้อไง
เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปฟังอาจารย์ อืม
แต่
เพราะอาจารย์วินิจฉัยเขา
ตรง
background background เขาตรง
เออ
โอ
เขาก็เลยเออใช่อาจารย์
้ อ่าอ่าอ่า
เออ
บอกว่าอ่ะในเมื่อในในเมื่อ background ถูก
มาถูกทางแล้วตอนนี้
อนาคตอาจารย์ก็ต้องทำนายถูก
อ่า
ดังนั้นอยู่ที่คุณและจะเชื่อไม่เชื่อ
เออ นะก็ก็
อืมอืม
อืม
ดูเอาส่วนเรื่องเรื่องไอ้ทายถูกหรือไม่ทายถูกเนี่ยพี่รอนเคยถามอาจารย์นะวันนั้นพี่รอนถามว่าคือเราอะรู้เราทีมงานเราไปตรวจเรารู้ว่าเฮ้ยเสียหายเรื่องเงินใช่ไหม
ใช่
แต่เราไม่สามารถจะฟันธงไปได้ว่ามันเสียหายยังไง
อืม
ใช่
แต่อาจารย์เนี่ยสามารถบอกอาการได้เลยว่า มึงเสียหายยังไงเหมือนบอกปวดหัวมันก็คือปวดหัวแต่อาจารย์เขาจะบอกได้เลยว่าปวดข้างซ้ายเนี่ยปวดเวลานี้ปวดแบบนี้
อ่า อ่า
อ่ะอันเนี้ย อันนี้ขั้นปรมาจารย์แล้วทำ
ลึกเลย
อืม
เราทำไม่ได้
ใช่
อ่ะ
เออ
ไปฟังอาจารย์วิเคราะห์
ครับ
อ้าว
เชื่อก็ได้มีหน้าที่พูดให้ฟัง อืม แต่ว่าที่พูดมา ไม่ผิดหรอก ถูกไหม
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยที่พูดต่อไปข้างหน้าก็ไม่ผิด มันขึ้นอยู่ที่บ้านเพราะนั้นต้องให้ความสำคัญกับมัน อืมบ้านนี้คุณอยู่ไม่ได้ คุณจำไว้เลยนะหลังเองที่ตะวันออกหน้าหันที่ตะวันตกคุณอยู่ไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่าถ้าอยู่มันจะมีสี่อย่างหนึ่งเสียตังค์สองมีโอกาสไฟไหม้สามอุบัติเหตุ สี่ ป่วยตาย ไม่ต้องคิดว่าจะทำฮวงจุ้ยให้ดีมัน ไม่ดีสำหรับคุณ อืม ซึ่งต้องถือว่าเป็นคนที่สำคัญเพราะยังมีภรรยากับลูกอีกสาม ยังต้องเป็นหลักอยู่ เพราะนั้นต้องหาหาที่มันโอเค อืม แต่ว่าตอนเนี้ย มัน มันเป็นเวลาที่ ยากมากที่จะจัดที่อยู่ ถ้าอยากรวย อยากรวย สบายกว่านี้นะ แนะนำรีบไปอยู่คอนโดไป
ที่คอนโด
อืม
เขาหลายคนอะตั้งห้าคน
ก็มันก็ติดปัญหาตรงนี้แหละถ้าไม่ติดปัญหา
คอนโดมันไม่ได้
ไปเอาเงินเยอะๆก่อนแล้วอยากอยู่ที่ไหนค่อยว่ากันอีกที
ค่ะ
เราเรียนไปด้วยแล้วคุณจะรู้ว่าตัวเองจะได้อยู่ยังไง ถึงจะถึงจะดีต่อไป นี่ของคุณครอบครัวนี่
หนึ่งหกแปดเก้า
ถือว่าพิเศษนะ
พิเศษใช่
สามคนเลยลูกสามคนเลยเนี่ย
ไม่ลูกแล้วก็แม่ยาแม่สามี
ก็อ่าเนี่ยเนี่ยที่พูดมาเนี่ยห้าคนเนี่ย
อ่าอ่า
อ่าลูก
แม่
สองคนเนี่ยก็ช่วยแม่ที่เข้ามาแม่ก็อยู่กับคุณก็ช่วย
ใช่
ดีดีดี
ดีมาก
การเงินดีเยอะเลย แต่ว่ามันก็ยังน้อยไปอ่ะ ถ้าจะเอาเอาเอาเยอะๆมันต้องอยู่ให้ถูก ให้บ้านเป็นตัวช่วยเสริม แต่ตัวเนี้ยเป็นบ้านที่ทำลาย
ค่ะ
ทิศทางมันทำลาย นชัยภูมิก็ไม่โอเคข้างหน้า
ไม่ได้ ถ้าน่าเป็นตำหนักก็ไม่เอา
มันไหลตรงมา หน้าบ้านไหลเข้าบ้านเรา
อ่า แล้วให้ให้ทิศทางอะไร หาใหม่
คือคือเขาทำได้อย่างเดียว
หนึ่งหกแปด
ในเวลานี้ยี่สิบปีเขาอยู่บ้านหนึ่งไม่ได้
ครับ
เพราะบ้านหนึ่งมันไม่ไม่ใช่บ้านเวลา ถึงแม้จะให้เขาเป็นเหอทู่แต่มันก็ได้แค่เป็นเหอทู่
บ้าน
แต่ไม่มีกำลัง
บ้านหนึ่งคือบ้านอิงเหนือหันใต้
แต่ไม่มีกำลัง อืมเพราะนั้น
บ้านเก้าก็ไม่ได้
ไม่ได้ ก็มีสองบ้าน
พิเศษ
บ้านหลักบ้านหลักแรกแล้วก็บ้านแปด
ด้านแปด
แปดยุคแปด ถ้าได้นะ แปดยุคแปด
ไม่ทันแล้วบ้าน
ก็ถึงให้อยู่คอนโดไง อยู่ให้ให้ชีวิตดีให้รวยก่อน ถ้าเกิดชอบว่ารวยแบบนี้ ก็ซื้อ อย่าเพิ่งไปทุ่มเงิน
แต่ว่าบ้านแปดคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่ข้างหลัง มันหายากทิศเฉียงส่วนใหญ่มันจะเป็นทิศตรงเหนือใต้ออกตก
แล้วบ้านที่สองบ้านที่สอง
พิเศษ
หกพิเศษ จะได้จะจะได้ช่วยภรรยา แต่ปัญหาปัญหาก็คือ หลักๆวัวมันดรอป หมดเวลาวัว
แต่คอนโดแปดยุคแปดท่านอาจารย์จะให้เป็น
วัวเนาะ
บ้านวัวเนี่ย
วัวดิ
วัว
จะดีกว่า ได้
อืม
ถ้าอยู่คอนโดแล้วเห็นน้ำเนี่ย
เงินไว
เอางี้ จะเอา เอางานหรือเอาเงิน
เงินเงิน
คืออยากอยากได้เงินนะครับ
อ่าเอาเงิน
ก็บ้านวัวไปเออ
บ้านวัว แต่คุณต้องตามตามเรียนตามฟังนะ
ครับ
มันจะปังมันจะปังขึ้นไปเรื่อยๆไม่งั้นถ้าถ้าคุณเกิดเนี่ยอาจารย์บอกวางอย่างนี้แล้วคุณไม่ได้ตั้งใจคุณเอามาวางแบบนี้ไม่ได้เลยนะ
ครับ
มันผิดที่
ครับ
เหมือนบอกว่าให้เอาเงินใส่เซฟคุณดันเอาเงินไปวาง <laughs> เอาไว้ที่อื่นนอกเซฟไอ้อย่างนี้บอกแล้วจะบอกให้บอกว่าเอ้ย อยู่แล้วจะให้รวยไม่รวยนะ
ครับ
มันจะมีวิธีของมัน
ครับ
เอออ่าโอเค นั่นแหละให้เขาหาบอกเขา
บ้านมัวคอนโด
อยู่คอนโดก่อนคอนโดคอนคอนโดที่ที่คุณหาได้ตามที่เราบอกเนี่ยนะ
ครับ
มันจะทำให้คุณเดินหน้าเร็วมากเลย
ครับ
ทั้งทั้งที่เนี่ยตอนเนี้ยคุณอะในฐานะเป็นหัวหน้าครอบครัวหมดเวลาแล้ว
ครับ
ปีหน้าเนี่ยคุณจะเห็นชัดเจนเลยถ้าคุณไม่ทำอะไร ที่ที่จะเสริมตัวเองนะ
ครับ
หมด
ครับ
มันจะติดขัดมันจะช้ามันจะเลื่อน
ครับ
ไปหมด
แล้วถ้าเขาจะหาบ้านที่ดินบ้านดินก็คือหาแบบนั้นเหมือนกันไหม
อืม ก็แบบแบบนั้นไงแต่ว่าที่มันต้องใหญ่ คือบ้านเนี่ยถ้าจะเอาตามนี้ดีตามนี้ถ้าเกิดคุณจะลงจากคอนโดต่อไป
ครับ
คุณก็ต้องหาพื้นที่ใหญ่อย่างน้อยสองไร่
อื
ครับ
ม
อย่างดี
ครับ
เอาไร่หนึ่งก็พอ
อย่างดีอย่างดีสี่ไร่มันมันถนนมันไม่มีบ้านหกบ้านแปด
มันเป็นทิศเฉียงแล้วทีเนี้ยเราก็จะต้องใช้พื้นที่เพื่อ
คือถนนเนี่ยในกรุงเทพหรือที่ไหนก็ตามหรือหมู่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ปกติมันจะเป็นเหนือใต้
ใต้ออกตก
เหนือใต้ออกตก
ออกตก
ครับ
แต่ของคุณน่ะทิศที่จะทำให้คุณสองคนรวยมันเป็นทิศเฉียง
ทิศเฉียง
อืม
ครับ
มันก็เลยต้องเว้นที่หน้าบ้านแล้วถอย
ก็คือ
ไว้ให้บิดบ้านเอา
บ้านออกมาแล้วบิดบ้าน
ครับ
แต่ที่เล็กๆอะมันจะบิดไม่ได้
ครับ
แล้วเงื่อนไขมันยังมีอยู่เยอะคือพอได้ทิศแล้วเนี่ยแต่ถ้าเบิดสภาพแวดล้อมไม่ได้มันก็ไม่โอเค
ครับ
เพราะฉะนั้นถึงบอกให้คุณเรียนไง
ได้
อ่า
ไปอยู่ใกล้ร้านอาหารอะไรก็ไม่ดี
ถ้าอยากรวยเหมือนพวกลูกศิษย์ก็ตั้งใจนะแค่นั้นแหละเออ ก็เดี๋ยวเขาจะแนะนำต่อ แม่เฮ้ยมันนั่งอย่างผู้กำกับ
กำลังแบบว่ากำลัง พิมพ์โปรแกรมญี่ปุ่นอยู่อาจารย์คร่าวๆก่อน
ไม่นานหรอก ถ้าทำตามอ่ะ
ครับ
อืม เสียดายเจอกันช้าไปหน่อยถ้าเจอเร็วกว่านี้โอ้โห ไปได้โลดเลย
ไม่เป็นไรถือว่าเจอแล้ว
บ้านมันสร้างไม่ได้ด้วย
ครับ
สร้างแล้วไม่โอเค คือคือบ้านนะถ้าสร้าง
ครับ
มันขัดแย้งกันในตัวนะ
ครับ
เอ่อความเป็นวัว บ้านนี้โอเค
ครับ
นะแต่ความที่เรามี เขาเรียกพลังประจำตัว
ครับ
บ้านนี้ไม่โอเค
อื
แล้วมันไม่โอเคไม่โอเคกับ สมาชิกที่อยู่ เพราะนั้นเลยไม่แนะนำแต่ถ้าเผื่อเนี่ยที่แนะนำเนี่ยดีกับคุณด้วยในฐานะหัวหน้าครอบครัวแล้วก็ดีกับทุกคนด้วยที่ตามมา ถึงแม้ต่อไปเนี่ยเกิดเด็กโตเด็กจะต้องไปเรียนต่างประเทศเกิดเด็กจะต้องไปอยู่ต่างจังหวัดหรือมีครอบครัวแยกไปคุณก็ไม่ดรอป อืม
มีบ้านคอยหนุน
บ้านเนี่ยจะตราบเท่าที่เท่าที่มันยังไม่รื้อยังไม่รื้อทิ้งนะ หมายถึงคอนโดเขาไม่เลิกนะแล้วคุณเช่าได้แล้วคุณอยู่ไปสองสามปีคุณชอบคุณซื้อเอา เราจะขยายก็ซื้อห้องข้างแล้วก็ทุบขยายเอาแต่อย่าย้ายเพราะมันมีเงื่อนไขมันไม่ใช่ได้ทุกคอนโดมันจะต้องเป็นคอนโดที่มีสเปคตามที่เราบอก ต้องตั้งชิดน้ำต้องสร้างภายในช่วงถอยหลังไปนี่สิบกว่าปีนี้ สร้างยาวกว่านั้นก็ไม่ได้สร้างรอที่จะสร้างใหม่ก็ไม่ได้ อืม คุณโทษไม่เหมือนกัน อืม
โอเค
แล้วเดี๋ยวรายละเอียดอย่างอื่นหาได้แล้วอาจารย์ค่อยไปวางให้ คุณแจ้งมานัดมาอีกที อาจารย์จะไปวางให้ว่า
นอนยังไง
นอนยังไงกินยังไง
กินที่ไหน
มันถึงจะกระฉูด อืม
โอเคมีอะไรถามเพิ่มเติมไหมครับ อยากถามอะไรเพิ่มเติม
ตอบมาเลย
ไม่มี
แล้วเราบ้านที่อยู่ปัจจุบันนี่ล่ะคะอาจารย์แบบ
ก็อาจารย์ไม่เห็น
อ๋ออาจารย์ไม่เห็น
<laughs> อาจารย์ไม่เห็น
แต่ก็เหมือนว่าถ้าไปอยู่คอนโดจะดีกว่าใช่ไหมคะ
รายละเอียดมันไม่เออรายละเอียดเราไม่รู้ไง
ไม่แต่ถ้าเป็นทาวน์เฮาส์ไม่ดีอยู่แล้วเพราะมันไม่มีแสง
อ๋อ
ถ้ายิ่งเป็นทาวน์เฮาส์ที่ไม่มีประตูหลังยิ่งไม่ดีใหญ่เลย
อืมบ้านเราไม่มีอืม
มันใช้ไม่ได้ นี่ก็เนี่ย ดวงดวงคุณถ้าเทียบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไอ้ทาวน์เฮาส์ที่คุณอยู่เนี่ยมันกินคุณไปห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นที่คุณมีอยู่ตอนเนี้ยที่ที่มีความรู้สึกว่าเอ้ยชีวิตมันโอเคนะ
อืม
มันได้สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง แต่ถ้าขึ้นไปอยู่อย่างเงี้ยตามที่อาจารย์บอกอ่ะ หรือถ้าคุณมีที่อ่ะแล้วเราจะสร้างอ่ะมันเกินร้อย
อืม
สองทางเลือก
แต่ต้องมีมีระเบียบ
ค่ะ
ในชีวิตที่จะอยู่ อืม
ก็คือหาคอนโดหรือหาที่แค่นั้นแหละตอนนี้
ก็ใช่ไงก็มันปัญหามันอยู่ตรงนี้
ใช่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 เพราะเขาดวงเขาเสริมกันอยู่ด้วย
แถวศุภาลัย
เพราะดวงดวงมันเสริมคุณคุณแยกไม่ได้
กันแล้วดี ใช่ดวง
พอแยกปั๊บคุณก็จะอ่อนคือเวลาเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เวลาที่ ถ้าเป็นปีที่แล้วยังพอได้แต่ปีนี้ไม่ได้ นับตั้งแต่ปีนี้ไม่ได้
เปลี่ยนยุค
ต้องปลูกแผ่นดิน
อืม
โอเคครับ
เนี่ยจะพูดถึงดวงครอบครัวเนี่ย พูดถึงนะ คุณจำไว้นะ
ครับ
ต่อไปถ้าเรียนแล้วเข้าใจ
ครับ
อ่าแล้วถ้าอาจารย์ยังอยู่
ครับ
คุณต้องทำแซกีหมายเลขหนึ่ง
ครับ
อืม จะรวยแบบ รวยทั้งตระกูล อืมนี่นี่บอกความลับไว้ให้แล้วคุณจำไว้แล้วกัน <laughs> ต้องแบบพวก จักรจันทร์นะ คือตอนนี้เขามีแต่เขาไม่ได้เป็นของตัวของเขาเองเขาจะต้องอาศัยจากลูกอาศัยจากภรรยา
ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติไปใช้วิชาทำวิชา
ครับ
เรายืนอยู่ด้วยตัวของเราเอง
ครับ
มันออกมาจากตัวเราเองเราไม่ต้อง ไม่ต้องอาศัยหลายๆคนเพราะว่าเวลาอาศัยหลายๆคนมันไม่แน่นอน
ครับ
เข้าใจคำคำว่าไม่แน่นอนไหม
ครับ
อยู่ครบโอเคแต่ถ้าอยู่ไม่ครบไม่โอเคแล้ว เหมือนรถวิ่งสี่ล้อแล้วหายไปล้อหนึ่งเงี้ย
ครับ
<laughs> เป๋เลย
ครับ
เออโอเคเอาเอาตามนี้